เบาะเปลี่ยน feel รถก็เปลี่ยนนะคะ วันนี้อยู่กับรถนิสสันจูคนะคะ ลูกค้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมเป็นสีแดงมะเหมี่ยวทั้งคันเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ นี้งานสวมคือสวมทับเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลย ตัวนี้จะเป็นลาย VP นะคะ ที่มีลายปักตะข่ายตรงกลางแบบนี้เป็นด้ายเย็บสีครีมนะคะ แดงมะเหมี่ยวเนี่ยก็จะออกเป็นแดงเข้มๆนะคะ ดูมีอะไรดูเรียบหรูสุดๆเลยนะคะ สีนี้ งานจะเป็นงานเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นเลยนะคะ งานทรงไหนทรงนั้นเบาะเดิมมาแบบไหนกว้างยาวเท่าไหร่เราตัดตามทรงนั้นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนรถรุ่นนี้รถรุ่นอื่นนะคะ ตรงรุ่นเท่านั้นกับงานคาร์ไบโปรดักค่ะ เดี๋ยวพาไปให้ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะคะ สวมทับเต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าหลังให้1คู่2ใบซ้ายและขวานะคะ หนังที่ใช้จะเป็นหนังพรีเมียมตัวหนา1มิลเต็ม พร้อมกับด้ายเย็บที่เป็นด้ายไนล่อนเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้างานคุณภาพเท่ากันทุกคันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าร้านจะสอดไส้อะไรไหมนี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะว่านี่คือหนัง1มิล ฟองน้ำอีก5มิล แล้วมีซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ดนะคะ ผ้าทีคอร์ดจะเป็นผ้าใยๆแบบนี้ คือเน้นใช้ทนๆอยู่ยาวๆกันได้เลย จ่ายทีเดียวจบอยู่ได้หลายปีเลยนะคะ นี่เป็นหนังเทียมเกรด A เกรดพรีเมียมของทางร้านค่ะ เบาะหลังนะคะ มีหัวหมอนทั้งหมด3ใบ เบาะพับแยกนะคะ 60-40 สามารถพับได้เหมือนเดิม ส่วนตัวนั่งหลังก็แบบนี้เลยค่ะ ตามที่เห็นไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆนะคะ งานสวยแบบนี้ทุกคัน ด้านหลังของเบาะหลังนะคะ ก็จะปิดเต็มให้แบบนี้เลยค่ะ งานสวยมาก เลือกสีเลือกลายตามที่ชอบได้ มีให้เลือกหลายสไตล์หลายสีนะคะ มาที่ร้านก็เลือกแล้วก็รอรับได้เลย อยู่ที่ลาดพร้าว 124 นะคะ โทรมาสอบถามราคาหรือว่าสอบถามรุ่นรถนะคะ ได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ